บรรยากาศก็สิประมาณเนาะบ่าวนาก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะจุดประสงค์ที่การ ถ่ายคลิปของบ่าวนาเนี่ยก็คือการ ให้เพื่อนๆเนาะที่อยู่ประเทศเฮาบ่ทันได้เห็นเนาะก็ได้เห็นบ่าวนามาให้เบิ่งประเทศเพิ่นเมืองเพิ่น ความสวยงามอลังการเป็นจั่งใด ดูแลความปลอดภัย สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องบ่าวนา Channel เนาะ ตอนนี้เนาะบ่าวนายืนอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ วันนี้บ่าวนาสิพามาเบิ่งความสวยงามอลังการของเซ็นทรัลเวิลด์ในยามค่ำคืนเนาะ เนาะไปเบิ่งกันเลยนะแม่เนาะว่าบ่ระยะห่างเบิ่งกันเลยว่าสิมีความงดงามอลังการขนาดใดเนาะ ที่ส่ำบ่าวนา อวยหรือบ่เนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะ หรูหราอลังการแฮงเนาะซึ่งร้านนี้เนาะถ้ามีกิจกรรมต่างๆเนาะเพิ่นก็สิมาจัดอยู่ร้านนี้เนาะเนาะ บ่สิเป็นกิจกรรมของ วันคริสต์มาสบ่ สงกรานต์หยังบ่เนาะร้านหน้าห้างเนาะก็เพิ่นสิเป็นพื้นที่ที่เพิ่นจัดเนาะแม่เนาะ ซึ่งทางนี้เนาะก็สิเป็นศูนย์ Apple เนาะแม่เนาะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ นี่ก็มี หน้าห้างของเซ็นทรัลเวิลด์นี่สิมี ช้าง3ตัวเนาะแม่เนาะ มีช้าง3ตัวเนาะเนาะ เบ้อเร่อเลยเนาะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปทางนั้นเนาะเป็น ห้างของเซ็นทรัลเวิลด์เนาะเนาะ ซึ่งเนาะเฮาสิเดิน เลาะๆลิ้นแถวนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าความสวยงามเป็นจั่งใดเนาะ อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเซ็นทรัลเวิลด์เนาะคนก็สิมานั่ง นั่งแถวนี้เนาะ ยามค่ำคืน นี่ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้องของเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ บรรยากาศสดๆงดงามเนาะ พนักงานเพิ่นก็สิตระเวนเก็บขยะตลอดเนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ข้างนั้นก็เป็น ศูนย์ Apple เนาะถ้าเฮาย่างไปสิเลยนะพี่น้องสิ ย่างไปทางนี้เลยเนาะสิเจอสยามพารากอนแล้วก็ ไปสยามสแควร์เนาะ ถ้าไปทางนี้เลยเนาะบ่น่าบ่แน่ใจเนาะว่าเป็น แพลทินัมประตูน้ำหรือหยังอย่างทางนี้เนาะเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณเนาะพี่น้องเนาะ พนักงานเพิ่นก็สิเก็บขวดตลอดเวลาเลยนะพี่น้องเนาะ ย่างตลอดเวลาเก็บขวดตลอดเวลาเนาะบรรยากาศร้านก็ มานั่งอยู่นี่ได้ทั้งวันได้บ่นาเนี่ยเพราะว่าบ่นาบ่ได้มีเวียกมีงานเฮ็ดนี่เนาะ ตอนนี้บ่นานั่งอยู่ที่ ท่ามกลางความหรูหราอลังการบ้านเพอเวอร์ก็ว่าได้นะเนาะ บรรยากาศที่ คนบ้านนอกคอกนาเฮาบ่ค่อยได้เห็นเนาะบ่นาก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะจุดประสงค์ที่การ ถ่ายคลิปของบ่นาเนี่ยก็คือการ ให้เพื่อนๆเนาะที่อยู่ประเทศเฮาบ่ทันได้เห็นเนาะก็ได้เห็นได้เบิ่งในบรรยากาศแบบในเมืองกรุงอะนะ บ่ได้ว่าเฮาสิแบบว่า มาเปรียบเทียบมาหยังบ่แม่นเนาะเนาะก็คือบ่น่ามาถ่ายเพื่อว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่า คนเมืองกรุงเขาเป็นจังไดบรรยากาศสวยงามอลังการขนาดใดเนาะเฮา เพราะแต่ละประเทศเนาะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันเนาะ เสน่ห์บ้านเฮาก็ยังเกี่ยวกับธรรมชาติแม่นบ่พี่น้องภูผาป่าดง แต่ประเทศไทยก็มีหลายแหล่งท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าพื้นที่เพิ่น 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนาะประเทศลาวเฮามี 236,800 ตารางกิโลเมตรเนาะ บ่น่าบ่ได้มีเจตนาที่บ่ดีกับบ้านตัวเองได้พี่น้องมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ บ่น่ามาให้เบิ่งประเทศเพิ่นเมืองเพิ่น ความสวยงามอลังการเป็นจังได๋ จะได้เห็นว่าเอ้ยแบบ ขนาดนั้นเลยบ่สินะจะให้เว้าแต่ปากสิบ่เห็นเลยถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วกันเนาะ นี่ ข้างนั้นก็เป็นถนน อันนี้ก็เป็นสะพานลอยเนาะ เป็นถนนเนาะ เป็นเมืองที่รุ่งเรือง ศิวิไลซ์เนาะ ชาวต่างชาติชาวหยังก็พากันมา หลายคนเนาะ สวยงามแฮงเนาะเนาะ บ่ว่าเพลงนี้สิติดลิขสิทธิ์หรือบ่เนาะ ผมบ่น่าบ่ฮู้เลยเนาะ บ่ตั้งนานเนาะ โอเคแล้วเนาะตอนนี้มาหน้าสียางกลับไปเนาะยางตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์ไปสยามพารากอนเนาะเพื่อสิกลับห้องเนาะ ไปทีนี้เขาสิย่างออกมาเนาะ ย่างมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ พยายามมาเซ็นทรัลเวิลด์เนาะก็ยางตรงมาเลยเนาะซึ่งตัวนี้ เฮ็ด สวยงามเลยเนาะ ซึ่งเขายางมาแต่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะเขาลงมาบันไดนั่นดูเขาออกมาแต่หันเนาะ มาหน้าก็ยางมาที่เนาะมาหน้าที่ยางไปทางสยามเนาะ ซึ่ง ตอนที่ว่าหน้ามาบอกยางทึ่งหัวหน้ายางทึ่งสกายวอล์กเนาะ ทางนั้นเนาะหัวหน้ายางสกายวอล์กเนาะตอนกลับหัวหน้ายางทางพื้น ธรรมดาเนาะเนาะ ไปยางไปเรื่อยๆเนาะ ออกไปยางไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ นี่เป็นบรรยากาศเนาะการย่างไป นี่เป็นบรรยากาศกลางคืนเนาะของ การย่างไปแต่ สยามเซ็นทรัลเวิลด์ไปสยามพารากอนเนาะซึ่งมันน่าสิย่างกับ ไปรถไฟฟ้าเนาะเพื่อสิกลับบ้านกลับห้องเนาะ ซึ่งบรรยากาศ ทางย่างนี่ก็สิแบบ สวยงามอลังการแห้งเนาะเนาะ ตอนธรรมดาก็สร้างเนาะแต่รถติดแห้งคนหลาย เนาะเนาะ ตอนมาหน้ามาเขาแล้วมาหน้าว่าสิไป จอดแฟร์เนาะแต่ว่า คนมันสิตกเนาะแล้วคนมันหลายแล้วบ่น่ามา มาช้าเรื่องงาน รีบย่างมาเนาะ โอเคแท้สิบ่ทันเนาะ มันนี้พี่น้องรถติดตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่น้องเลย นี่เลยพี่น้อง โอ้โห เฮายางตรงมาเลยนะเนาะเวลาเราออกมาเอายางตรงมาเลยเนาะ รถลายแห้งเลยพี่น้อง หัวหน้ายางนี่เหงื่อไหลเลยเหงื่อออกเลย หอดเนาะแม่งเนาะ วินมอเตอร์ไซค์รถสามล้อลายเนาะเฮ้ยน้องเนาะ เอาย่างไปเรื่อยๆเนาะสามารถย่างไปย่างมาได้เนาะบ่สิเป็นทางสกายวอล์กหรือเป็นทาง ทางเดินเท้าธรรมดาเนาะก็ได้เนาะ มันจะเป็นนั่งวินนั่งย่างดอกเนาะ มันบ่ใกล้ขนาดนั้นเนาะจักได้สำหรับคนอื่นเนาะ แต่สำหรับบ่าวนาคิดว่ามันบ่ใกล้เนาะสามารถย่างได้ สัก15 นาที45 นาทีนะ ย่างไปเรื่อยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อน เฮ้ยแต่บ่ได้ฮ้อนบ่ได้แล้วมันเย็นได้ลมมันมาเนาะโอ้ธนาคารเขาติดป้ายงาม ย่างไปเลยเนาะคนก็ย่างมาหลายเนาะพี่น้อง ย่างเทิงก็ได้ย่างข้างลุ่มก็ได้เนาะ มันก็สบาย ดูแลความปลอดภัยเลย โอเคนะเนาะตอนนี้บ่าวนาเดินฮอดสยามพารากอนแล้วเนาะ เดินฮอดสยามพารากอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะและที่นี่ บ่าวนาก็สิเดินอยู่ทางนี้เลยนะ สุดยอดเลยแถวนี้พี่น้องหรูหราอลังการเลยเนาะ สำหรับคนบางอย่างคือบ่าวนานี่ย่างได้แล้วเนาะ หาย่างขึ้นมาได้ก็ได้เนาะแต่บ่าวนาย่างขึ้นมาทางนี้ เป็นสีลุงเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันน่าอยู่ที่ สยามพารากอน บ่าวนาย่างมาแต่พุ่นเนาะพี่น้อง แต่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ บ่ได้มักย่างคือบ่าวนานี่ย่างมาเลยพี่น้อง ถ้าบ่ย้านเมื่อย <laughs> บ่เมื่อยดอก หัวหน้าคนมักย่าง โอ้ ลมแฮงเลยบัดนี้ เพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ ปกติสิเป็นน้ำเนาะนะ ลมแฮงเลยพี่น้อง อ๋อ โอ้ คนหลายเลย ฝนท่าทางฝนคือฝนสิมาอีกแล้วเนาะ ตอนนี้บ่าวนาก็ฮอดสยามพารากอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวนาก็สิกลับห้องเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ ก็เพิ่น เดี๋ยวบ่าวนาสิไปเว้าบ่ดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันติดเพลงติดลิขสิทธิ์เนาะ โอ้ ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นคือฝนสิตกนี่ บ่าวนาต้องรีบกลับแล้ว เจอฝนสิตกแฮงเนาะ อ๋อ พี่น้อง ขอต้องรีบกลับไปนะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อเนาะ บัดนี้บ่าวนาก็สิกลับห้องแล้วเนาะ ก็เป็นที่ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับคนใดเนาะที่ก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็มาให้เบิ่งบรรยากาศตามถนนหนทางยามค่ำคืนของเซ็นทรัลเวิลด์ ของเซ็นทรัลเวิลด์มาสยาม แล้วก็บ่าวนาให้เบิ่งบรรยากาศเซ็นทรัลเวิลด์ซี้นะ ให้ทุกคนได้มาเบิ่ง ได้มาเห็นนะ ผู้ใดบ่เคยเบิ่ง บ่เคยเห็นก็เบิ่งเนาะเนาะ แต่ผู้ใดเบิ่งแล้วหยังแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวนาก็สิกลับห้องเนาะเนาะ วันนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นช่องบ่าวนา Channel เด้อเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย